สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง อาชีพรับซื้อของเก่าที่สามารถทำกำไรได้ทุกวันนะคะ ก็คืออาชีพรับซื้อของเก่า ออกไปหาซื้อของเก่าตามร้านรับซื้อของเก่าแล้วเอามาแกะค่ะ ของที่เอามาแกะก็จะเป็นของที่มีราคาสูง เช่น ทองแดงติดเหล็ก ทองเหลืองติดเหล็ก สแตนเลสติดเหล็ก มีเนียมติดเหล็ก และก็ตะกั่วติดเหล็ก จะอยู่ในรูปของติดเหล็กนะคะ เช่นมอเตอร์ต่างๆ เครื่องต่างๆ สายไฟต่างๆนะคะค่ะ ติดเหล็กติดเปลือกค่ะ ก็คือจะมีพ่อค้ารับซื้อของเก่า อ่า บางคนนะคะ ก็คือจะออกไปหาซื้อของเก่าตามร้านแล้วก็เอามาแกะ คือตรงนี้นะคะ ก็คือจะได้กำไรดีกว่า อ่า ซื้อมาแล้วขายไปนะคะ คือตรงนี้เราจะซื้อมาแล้วก็เอามาแกะ เอามาแยกขายค่ะ เช่นทองก็จะได้ทองเหลืองทองแดงอะไรพวกนี้นะคะ จะอยู่ในในรูปของติดเหล็กค่ะ แต่คนที่จะทำอาชีพนี้ได้นะคะ ก็จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ในการแกะของ มีความรู้ในการดูของค่ะค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เทคนิคที่เก้านะคะ ของเก่าที่ทำกำไรวันละพันสองพันนะคะ ก็คือจะมาพูดถึงเทคนิคที่เก้านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ จริงๆแล้วนะคะ เทคนิคที่เก้านี้นะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อของอ่ามาแกะเสมอไปนะคะ บางทีเราไปเห็นที่ร้านนะคะ อ่าอย่างสมมุติว่ามีกระดาษลังอย่างเงี้ย เป็นตันๆสองตันนะคะ เราก็ไปคำนวณดูว่าถ้าเกิดเราเราวิ่งตัดเลยนะคะ ได้กำไรโลละบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าแล้วเราก็วิ่งเอาไปส่งเลยนะคะเอออย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็พลาสติกอะไรอย่างเงี้ย เราได้กำไรแบบว่า อ่า เที่ยวหนึ่งเนี่ย เราได้เต็มรถไหม เราได้คุ้มไหมอะไรเงี้ย เราก็วิ่งตัดตามร้านรับซื้อของเก่าแล้วก็เอาไปส่งเลยนะคะ เราไม่จำเป็นอ่าต้องซื้อของแกะ ทุกครั้งและเสมอไปนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถทำได้นะคะ หรือไม่ถ้าเรามีทุนเยอะๆนะคะ เราก็สามารถวิ่งตัดทองแดง ทองเหลือง สแตนเลสตามร้านรับซื้อของเก่าได้เลยนะคะ แต่เราต้องมีทุนเยอะนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ก็จะใช้ทุนเยอะหน่อยนะคะ ค่ะ วิ่งตัดเลยนะคะ เราเอากำไรห้าบาท เจ็ดบาทนะคะ ค่ะ สำหรับบางคนนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้อง ไปหาซื้อของแล้วเอามาแกะเสมอไปนะคะ คือเราพอเราทำแล้วเราก็จะเห็นลู่ทางไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็วิ่งตัดตัวนั้นตัวนี้แล้วก็เอาไปส่งเลยค่ะ อันนี้ก็ เป็นเทคนิคที่เก้าของอาชีพรับซื้อของเก่านะคะ ทำกำไรวันละพันสองพันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เทคนิคที่เก้าเนี่ย ถ้า เราทำแบบนี้นะคะหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้คนเยอะเลยนะคะค่ะก็คือสามารถทำได้คนหรือสองคนนะคะ สามารถทำเองได้เลยค่ะค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากจะทำอาชีพนี้แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็คือจะอยู่ใน จะอยู่ในคอร์ส เก้า เทคนิคของเก่าทำกำไรวันละพันสองพันนะคะ ก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ จนสามารถประกอบอาชีพนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ คอร์สนี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็จะสอนตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะคะ จนสามารถทำอาชีพนี้ได้เลยนะคะค่ะ ก็สนใจก็ทักมาใต้คลิปนี้หรือใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะทำอาชีพนี้แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงค่ะ ก็จะสอนตั้งแต่ เริ่มต้นเลยค่ะค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะจากโค้ชศิรัตน์ค่ะ